18 พฤศจิกาปอปามาขายเหรียญ EP ที่ 40 ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชาย ทุกคนทุกท่านเลยเนาะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ นี่คือรายการเหรียญที่ปอปานำมาฝาก FC ผู้ติดตามช่องของปอปาในEP นี้ตรงกับวันที่ 18 เดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2565 มีไม่มากแต่อยาก ให้เข้ามาซื้อ <laughs> โอเคฮะปอปาพยายามจะ สนุกสนานกับอารมณ์ดีเนาะเพราะว่าก็ ทำวันทั้งวันก็ไม่มีเวลาพักผ่อนนะสนุกกับการทำงานเนาะพักผ่อนน้อยแต่ก็มีความสุขฮะขอบคุณสำหรับนักสะสมทุกคนทุกท่านเข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาอ่ะ ฟังปอปาบ่นปอปาบรรยายสายตาสอดส่องมองดูเหรียญโอเคหรือยังท่านผู้ชมเนาะวันนี้เรามีกันประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ หนักไปทางเหรียญ อะไรดีเอ่ยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเนาะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะเราเริ่มกันเลยฮะสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะรู้ว่าปอปานั้นขายเหรียญอะไรบ้างเหรียญละเท่าไหร่อ่ะ เราเริ่มด้านบนสุดฮะท่านผู้ชมฮะมีกันไม่มากสำหรับเหรียญ2 บาท สีขาวปีพ.ศ. 2550 ใครมีปอปารับซื้อนะฮะปอปารับซื้อดูคลิปนี้ไปปอปาขายเหรียญไปแล้วปอปาก็บอกว่าปอปารับซื้อโอเคไหมฮะใครมีส่งขายได้นะฮะโอเคเนาะเหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2550 ใครอยากได้ฮะ เหรียญละเท่าไหร่นะจำไม่ได้เหรียญละ10 บาทใช่ไหม ผ่านมานานแล้วเหรียญ10 บาทเนาะ2 บาทปี50เนาะ
ใช่ค่ะ 10 บาท
โอเคฮะ ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะปอปาเป็นคน ขี้ลืมฮะโอเคฮะประมาณนั้นเหรียญละ10 บาทเหรียญละ10 บาท2 บาทปีพ.ศ. 2550 ลองลงมาท่านผู้ชมฮะ อ่ะ ยังหลงเหลืออยู่แล้วปอปาก็ ประสบผลสำเร็จฮะสำหรับเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2520 เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ท่านผู้ชมฮะ ปอปาลองฮะลองเอามาวางจำหน่ายขายครั้งแรกเลยก็มีนักสะสมเล่นหาจริงๆถึงแม้ว่าจะผลิตออกมามากอ่ะ โอเคเนาะ ถือว่าปอปากล้าพอสมควรท่านผู้ชมฮะ500 กว่าล้านเหรียญ เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานฮะ สภาพไม่ผ่านการใช้งานเท่าไหร่เอ่ยใส่ตลับแล้ว
29 บาท หงป่ะคะ
29 ใช่
ใช่
อ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานฮะ ไม่ผ่านการใช้งานใส่ตลับอย่างดีสวยมากๆท่านผู้ชมฮะเหรียญละ29 บาทเนาะเหรียญละ29เรามีกันไม่กี่เหรียญท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานฮะ1 บาทปีพ.ศ. 2520อ่ะก็ประมาณนี้เนาะรู้สึกภาพจะไม่จะติดแสงไฟนิดนึงท่านผู้ชมฮะอ่ะใครอยากได้ใครอยากได้
เก็บไว้คนละเหรียญสองเหรียญ
อ่ะ โอเคนะฮะเนาะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็เป็นเหรียญชนิดราคา1บาทเช่นเดียวกันแตกต่างที่ปีพศฮะ เป็นเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วปีพศ 2525 รูปแบบพระเศียรใหญ่ อ่ะถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กนะฮะท่านผู้ชมฮะ ใครที่มีฮะพระเศียรเล็กปอปารับซื้อสูงสุด เหรียญละ 4,000 บาทก็ลองส่งรูปมาดูนะฮะอันนี้เป็นรูปแบบพระเศียรเล็กไม่ผ่านการใช้งานรูปแบบพระเศียรใหญ่ท่านผู้ชมฮะโทษที รูปแบบพระเศียรใหญ่ฮะ ไม่ผ่านการใช้งานฮะ อ่ะเหรียญหนึ่งก็29 บาทเช่นเดียวกันนะถ้าผ่านการใช้งานเนี่ยท่านผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งก็3 บาท 4 บาทเท่านั้นเองแต่นี่ไม่ผ่านการใช้งานเนาะไม่ผ่านใช้จริงๆอ่ะใครที่อยากได้ก็สามารถไลน์เข้ามานะไลน์เข้ามาติดต่อเข้ามาทาหาน้องแอดมินนะฮะโอเคเนาะ จบแล้วฮะ3รายการสภาพสวยมากฮะวิ่งวิ่งต่อมาฮะท่านผู้ชม ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกครับท่านผู้ชม เป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานจริงๆฮะนะ โอเคเนาะแต่ก็อาจจะมีบางเหรียญที่สภาพแตกต่างเขานิดหนึ่งนะ แต่ทุกเหรียญอยู่ในสภาพไม่ผ่านการใช้งานโอเคไหมฮะรู้สึกว่าแสงไฟประปาจะเดี๋ยวประปาขอดึงกล้องไกลนิดนึงนะฮะ เพราะติดแสงไฟ โอเคนะใส่ตลับอย่างดีฮะจะเป็นเหรียญของพระราชินีพระพันปีหลวงของเราครับท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้แล้วก็มีเหรียญ รัชกาลที่9ของเราเอาง่ายๆว่าปะปนอยู่ปอปาไม่ได้มาจัดชุดนะท่านผู้ชมฮะ ปอปาเลือกที่จะทำเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะ เหรียญละ24 บาทท่านผู้ชมฮะ24 บาทไปพร้อมตลับ สวยมากๆท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะ ตามเพจต่างๆก็เหรียญหนึ่งก็ถ้าเป็นวาระนี้ประมาณนี้ที่ปาปานำมาวางนี่ก็อาจจะเป็น20 กว่าบาท30 กว่าบาท40 กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ EP นี้สำหรับช่องของปาปานั้นขอสักเหรียญละ24 บาทนะท่านผู้ชมโอเคเนาะอ่ะก็ดูกันก่อนฮะนะดูกันก่อน ประมาณนี้นะฮะไม่ผ่านการใช้งานน้ำรุ้งน้ำทองจับกันทุกเหรียญเลยท่านผู้ชม มีหนำซ้ำเนี่ยเราใส่ตลับไปให้พร้อมเลยนะฮะ ใส่ตลับให้พร้อม สำหรับเหรียญ10 บาท2สีที่ลึก โอเคนะฮะเนาะ รู้สึกว่าจะวางอยู่ด้านกลางเลยใช่ไหมอ่ะเรามีครุฑ10 บาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกอยู่2เหรียญฮะสภาพใกล้เคียงกันสภาพใกล้เคียงกัน ใหม่ UNC จริงๆฮะ รู้เนาะว่าช่องประปาขายเท่าไหร่ฮะ240 บาทเป็นอย่างแท้แน่นอนท่านผู้ชมฮะปอปา ยังรักษาสุขภาพของเหรียญไว้ตลอดเวลาโอเคเนาะอ่ะ240 บาทน้ำรุ้งน้ำทองจับกันขนาดนี้โอเคนะฮะก็ลองดูเนาะ ลองพิจารณา ลองตกลงปรงใจตัวเองดูนะฮะว่า เหรียญประมาณเนี้ยอ่ะเหรียญที่กำลังได้รับความนิยม2เหรียญ240 บาทต่อเหรียญแล้วก็เหรียญ วาระต่างๆท่านผู้ชมฮะนะ ก็มีกันไม่กี่วาระแต่ว่าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยอย่างเงี้ยโอ้โหสวยมากท่านผู้ชมนะ สวยมากเหรียญละ29 บาทไปพร้อมตลับโอเคเนาะ อ่ะจบจาก10 บาท2สีที่ระลึกประมาณนี้นะฮะ
ไม่24นะ10 บาท 2 สี
24เหรอเมื่อกี้ประกาศไปเท่าไหร่
29
เอา29เท่าตัวบนเลยเหรอ
29 เป็น 29เป็น 6
อ๋อโอเคโอเคท่านผู้ชมฮะพูดผิดนะเอาใหม่เอาใหม่10 บาท2สีวาระย่อยๆฮะ24 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคท่านผู้ชมปอปาพูดผิดนะไม่ใช่29ตรงนี้24 24ฮะ24 บาท ทุกเหรียญที่วางอยู่ฮะยกเว้น10 บาทคุดธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะอันนี้240 บาทต่อเหรียญ240 บาทต่อเหรียญโอเคฮะท่านผู้ชมจบเนาะ10 บาท2สีที่ระลึก หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดู ตำนานของเหรียญ10 บาท 8 อันดับที่ปอปาจัดไว้ มีกันอยู่2ชุดนะสภาพเหรียญประมาณนี้เลยเนาะ ผ่านการใช้งานนะ แต่ถือว่าโอเคอยู่ฮะสภาพผิวโอเคอยู่ก็ประมาณนี้เรามีกันอยู่เพียง2ชุดเท่านั้นเองโอเคไหมฮะชุดละ350 บาท ปอปาบอกก่อนเลยฮะว่าอนาคตเนี่ย อนาคตแพงกว่านี้อยู่แล้วแหละนะเพราะว่าจะให้เขาหยุดสะสมกันเล่นหาตอนนี้เลยนะคงจะเป็นไปไม่ได้ฮะนะเพียงแต่ว่าช่องปอปาจะหาเหรียญทั้ง8อันดับเนี่ยโดยเฉพาะอันดับต้นๆปี 41 42 34เนี่ยต่อไปก็จะหายากและรวมถึงปี53ปี44 43ก็เช่นเดียวกันนะ ต่อไปไม่ว่าอะไรฮะท่านผู้ชมหายากก็ย่อมมีราคาสูงขึ้นหายากขึ้นราคาสูงขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้เหรียญอะไรที่ปอปานำมาแบ่งปันเนี่ยถ้าพอจับได้ปอปาแนะนำให้จับโดยเฉพาะ เหรียญสภาพสวยๆท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นการแนะนำจากของปอปานะปอปาหายากแน่นอนวันข้างหน้า โอเคนะฮะเราก็คงไปตามทิศทางของ การหายากอยู่แล้วแหละราคาก็จะวิ่งตามเข้าไปด้วยประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ ชุดละ350มีกันอยู่2ชุด มีกันอยู่2ชุดใครอยากได้ฮะสำหรับ10 บาทหายาก8อันดับ โอเคเนาะ ปี41 42 34 43 53 44 54 40ใครมีนะอ่ะใครที่มีก็เดี๋ยวประกาศตอนท้ายดีกว่าเนาะ ประกาศตอนท้ายดีกว่าท่านผู้ชมฮะอ่ะวันนี้เราให้เพราะได้เข้ามาบ่อยท่านผู้ชมฮะเมื่อวานก็ปล่อยเป็นล็อตหนึ่งนะ วันนี้70 บาทใช่ไหม1 บาทที่ระลึกวาระเด็ดๆอะ อ่ะเนาะ ใช่ไหมอ่ะขึ้นอยู่กับสภาพผิวเนาะ ประมาณนั้นทีปอปาก็ต้องถามน้องแอดมินฮะน้องแอดมินเขาเป็นคนรับคนจ่ายราคาเหรียญช่องปอปานั้นไม่เหมือนกันเนาะแต่ละวันบางครั้งก็ต้องย้อนกลับไปถามน้องเขาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ท่านผู้ชมฮะ1 บาท 3 รอบเรามีกันอยู่2เหรียญแล้วก็เสด็จนิวัฒน์พระนครฮะ อันนี้เป็นสภาพผ่านการใช้งานแต่ผิวสวยอยู่ฮะผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยท่านผู้ชมฮะ น้อยมากๆอ่ะ บาง EP ก็ราคาสูงวันนี้ปอปาขอ70 บาทฮะ70 บาทนะ70 บาทฮะเหรียญละ70 บาทฮะ1 บาท 3 รอบกับเสด็จนิวัฒน์พระนครอ่ะใครอยากได้ก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะเราขึ้นช่องทางการติดต่อก็คือแอดไลน์หน้าจอได้เลยนะฮะ p.pa 333แล้วอีกไลน์หนึ่งก็ pa 119922โอเคนะเนาะ18 พฤศจิกาปอปามาขายเหรียญ ก็เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายของ EP นี้คลิปนี้แล้วล่ะเนาะย้ำกันก่อนนะท่านผู้ชมฮะปอปาไม่เปิดรับซื้อหน้าร้านเพราะปอปายังไม่เปิดหน้าร้านนะฉะนั้นใครที่ได้ข่าวมาบอกว่าปอปาขาย รับซื้อเหรียญทางด้านหน้าร้านเปิดหน้าร้านแล้วก็เดินทางไปซื้อทางต่างจังหวัด ไม่เป็นจริงนะฮะไม่เป็นจริงเนาะ ทางเรายังไม่มีนโยบายที่ออกเดินทางซื้อต่างจังหวัดแล้วก็ไม่มีนโยบายเปิดหน้าร้านฉะนั้นข่าวที่ได้มาอาจจะไม่ใช่เป็นข่าวกรองสงสารนะสงสาร FC ที่จะถือเหรียญเดินทางมาจากต่างจังหวัดเปลืองค่ารถเปล่าๆท่านผู้ชมฮะเนาะประมาณนั้น อ่ะคลิปนี้ปอปามาขายเหรียญอะไรกันบ้างอ่ะ ท่านผู้ชมฮะประมาณนี้แล้วใครที่มีเหรียญในคลิปนี้ EP นี้ โอเคนะฮะปอปารับซื้อทั้งหมดปอปารับซื้อทั้งหมดนะฮะเนี่ยอ่ะ รายละเอียดไปคุยกับน้องแอดมินแต่แบบนี้นะปอปารับซื้อทั้งหมด1 บาทปีพศ2 บาทปีพศ2550 1 บาทปีพศ2520เรือหงส์1 บาทหลังวัดพระแก้วปีพศ2525สภาพ UNC นะฮะเนี่ยสภาพ UNC ส่งรูปเข้ามาตรวจสอบกับน้องแอดมินอย่าคิดว่าไม่มีนะฮะมีนะฮะเนี่ย ก็ปอปาประกาศรับซื้อไปไม่กี่วันก็มีนักสะสมเนี่ยทยอยส่งมานะเขาจะส่งมากับเหรียญหลักๆร่วมกันนะแล้วก็เนี่ยท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อไปไม่นานฮะผ่านใช้รับซื้อ14 UNC รับซื้อ15ยังมีโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้นะฮะฉะนั้นใครจะส่งรีบส่งนะฮะเพราะว่าปอปาไม่รู้จะต่อสัญญาโปรโมชั่นหรือเปล่าก็อ่ะลุ้นเดือนนี้ใครมีก่อนก็ส่งก่อนมาแล้วก็10 บาทฮะ ปอปารับซื้อก็คือปี41 42 34 43 53 44ฮะประมาณนี้ โอเคนะฮะเนาะก็มีประมาณนี้เรารับซื้อตรงนี้ก่อน2 ปีพศนี้นั้นเป็นองค์ประกอบฮะที่ปอปารับเข้ามาบ้าง เป็นบางเวลานะท่านผู้ชมเพราะผลิตออกมาเยอะแล้วก็ยังไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ไม่เต็มร้อยโอเคเนาะที่ป.ปารับซื้อนะอ่ะเนาะดูกันให้ขึ้นใจฮะป.ปานั้นอาจจะยังไม่ได้ไปทำไปประกาศรับซื้อเป็นคลิปละ1เหรียญ1พศนะฉะนั้นอ่ะ EP นี้ป.ปารับซื้อทั้งหมดเลย เนี่ย EP นี้ป.ปารับซื้อทั้งหมด นะ คลิปเดียวท่านรู้หลายเหรียญหลายปีพศหลายชนิดราคา รวมมาถึง1บาทที่ระลึกฮะนะเนี่ยท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีโปรยข้าว มี25ปีองค์การอนามัยโลกนะที่เป็นวาระเด็ดๆเอาง่ายๆว่าใครมีแบบนี้ใน EP นี้ป.ปารับซื้อทั้งหมดฮะ ย้ำว่าป.ปานั้นอาจจะไม่มีเวลา ได้ทำคลิปประกาศรับซื้อมากนักเนาะก็ใครมีแบบนี้ก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณนักสะสมที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของป.ปาเพื่อให้ป.ปานั้นได้นำเหรียญแบ่งปันออกไปก็ขอบคุณสำหรับ นักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญนะฮะ นักสะสมท่านใดที่เป็นนักสะสมเข้ามาติดตามช่องของป.ปาใหม่ๆเป็นลูกค้าโทษทีนะเนาะของป.ปาใหม่ๆเนี่ยก็สามารถบอกน้องแอดมินได้นะฮะนะอะไรที่เราจะหย่อนได้อะไรที่เราจะแสดงน้ำใจต่อกันได้ป.ปาก็ จะพยายามให้น้องแอดมินช่วยตรงนั้นไปเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ EP นี้ป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ